เด็กแสบผลักคนแก่ในเก้าอี้รถเข็นลงเนิน คนแก่พุ่งชนบันไดศีรษะเลือดไหลและหมดสติ แต่คุณยายกลับชมเชยเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำ เด็กชายที่อ้างว่าพ่อของเขาคือผู้จัดการทั่วไปของกลุ่มหลิน มักจะก่อเรื่องร้าย ผลักคนตาบอดและขโมยไม้เท้าของพวกเขา ทุกครั้งที่เขาก่อปัญหาพ่อก็แก้ปัญหาด้วยเงิน เอาใจเขายิ่งขึ้นทำให้เขากลายเป็นเด็กเกเรมากขึ้น วันหนึ่งคุณยายพาเด็กชายไปตรวจสุขภาพ เมื่อพวกเขาเห็นหญิงตั้งครรภ์เดินช้าๆ เด็กชายคิดว่าเธอขวางทาง จึงผลักเธอทำให้เธอล้มและเลือดออก คุณยายกลับตำหนิหญิงตั้งครรภ์บอกว่าเธอกำลังแกล้งทำอุบัติเหตุ พวกเขาคาดไม่ถึงว่าจะเจอกับภรรยาของซีอีโอคนร่ำรวย ชายคนนั้นมาที่โรงพยาบาลกับครอบครัวเพื่อการตรวจสุขภาพ วางแผนที่จะใช้เงิน สองแสนหยวนในการตรวจ แต่เมื่อเขาสังเกตเห็นภรรยาของซีอีโอมาโรงพยาบาลเพื่อคลอด เขาจึงตัดสินใจไปเยี่ยมเธอ เขาคาดไม่ถึงเลยว่าลูกชายของเขาจะผลักภรรยาของซีอีโอในตอนนั้นทำให้เลือดไหล แต่คุณยายยังยืนยันว่าเป็นแค่การผลักเบาๆ และตะโกนใส่หญิงตั้งครรภ์ให้ลุกขึ้น ซีอีโอกลับมาถึง และบอดี้การ์ดของเขาสอบถามคุณยาย คุณยายตอบอย่างหยิ่งผยองว่าเป็นหลานชายของเธอที่ผลัก และยังบอกว่าหลานชายของเธอต้องการเห็นการแท้งลูก บอดี้การ์ดโกรธมาก พร้อมที่จะลงมือ แต่คุณยายรีบปกป้องหลานชายของเธอทันที